ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงเรือที่เราจะขึ้นกันแล้วนะคะ
เราถอดรองเท้าเลยไหม่พี่ถ้าอย่างเงี้ย
นี โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยน้ำนิดนึงนะคะแต่ต้องถอดรองเท้าก่อน
Ploywy Review
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ จะไปเกาะห้องกันก็ นี่ตอนนี้มีใครมาเพิ่มนะ มียิว
คนใต้ครับ
ค่ะ เป็นคนใต้นะคะ เราจะพาพาเราไปเที่ยวนะคะ นี่นะคะ คนวางทริป วางแผนทริป นะคะ เดี๋ยวเราจะมีจุดคัดกรองก็คือให้ไปวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ก็นี่ ตรงนู้น พี่มุกคะ พี่มุกคะ ทำไมฉันต้องทำเสียงสองใส่เธอวะ เดี๋ยวเราไปจุดคัดกรองกันก่อนนะคะ Krabi นะคะ เขาก็บอกว่ายังคนเยอะอยู่นะ แต่จะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็แต่วันนี้วันจันทร์ที่เรามาก็คนน้อยน่าจะแบบถ่ายรูปสวย โอเค เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่จะไปเกาะห้องกันเลยเนาะ เนาะฮิว
ครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตรงเรือที่เราจะขึ้นกันแล้วนะคะ
เราถอดรองเท้าเลยไห่มพี่ถ้าอย่างเงี้ย
นี โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยน้ำนิดนึงนะคะ แต่ต้องถอดรองเท้าก่อน ตอนนี้เราก็มาขึ้นเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเกาะห้องกันแล้ว
เออไปนั่งเถอะ
เสียงเรือน่าจะดัง อันนี้คือตั๋วค่าเข้านะคะ ก็อยู่ที่คนละหกสิบบาท อันนี้เราจะไปดูจุดชมวิวของเกาะห้องกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้แดดแรงมาก ร้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าจุดชมวิวที่เกาะห้องสวยอ้ายที่เดินตรงนี้แบบมันเป็นตามคลื่นเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปทางนี้ค่ะ เป็นทางที่จะพาไปตรงจุดชมวิวของเกาะห้องนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็รอพี่สาวอยู่ กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไป ชมด้านในกันดีกว่านะคะ แดดแบบค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าแบบบรรยากาศดีอ่ะ คนไม่ค่อยเยอะ คือแบบเดินแบบชิลๆเรื่อยๆเลยอะค่ะ เนี่ยดูได้จากข้างหลังก็แบบคนไม่ได้เยอะก็เดินเรื่อยๆได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ไปขึ้นจุดชมวิวกันเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดำน้ำกันค่ะ ไป ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาดำน้ำกันนะคะ
ไม่ไม่ถ่ายได้ไหมครับ ก็ว่ายแบบนี้พอ
อืม
ได้นะ
นี่ นี่เราใส่ชูชีพแล้วนะคะนี่
ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ
ใส่แว่นก่อนกดให้ได้นะกดให้ได้นะโอเคโอเค นี่นะคะ พี่เขาก็มีเตรียมผลไม้
พี่เขาหั่นกับมือเลยนะ
เฮ้ยอุ้ยเย็นๆเลยอ่ะ นี่นะคะ เตรียมผลไม้มาให้
สวย
อืม โอ้ยสดชื่นมากเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบเนี่ย อืม พี่ชื่ออะไรอะคะ
มีคนตาย
พี่ชื่อบ่าวนะคะ บ่าว บ่าว บออาวอบ่าวบออาวอบ่าว บ่าว วันนี้นะคะเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วค่ะ ก็คือไปที่เกาะห้องไป ไปจุดชมวิว จริงๆอ่ะเราจะต้องมีไป เอ่อไปชมจุดอื่นด้วยนะ จากที่คลิปที่เห็นนะแต่ว่าเราไม่มีเวลาดังนั้น เราก็เลยไปเกาะห้อง ไป ไปจุดชมวิว แล้วก็ไปตรงที่เป็นที่มันเป็นแยกๆอ่ะนี่อันนี้อันนี้อ่ะ อันเนี้ยเราก็เราก็ไปดำน้ำกันนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมากเลยตอนนี้หมดแรงมาก เมื่อกี้นั่งหลับบนเรือแบบเวียนหัวมากเลยอะ ก็ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้อง กลับแล้วนะคะ ก็ อี พี ต่อไปนะคะ ที่พลอยจะทำก็จะพาทุกคนไปที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ krabi เราก็จะไปภูเก็ตกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่น กิจกรรมอะไรยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวให้ทุกคนไปรอชม อี พี หน้านะคะ อาจจะมีขึ้นคลิปเล็กๆน้อยๆให้นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างเลขน้ำย่อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พลอยด้วย ไปละ บ๊ายบาย โอ้ยน้ำสวยมาก น้ำสวยมาก